สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องเช้าวันอังคารที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเนาะ ดูวันนี้พี่น้องเวียดนามเขาเต็มพิกัดราคางัวสิเป็นยังไงค่อยชมนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีงัวเลี้ยงงัวงามงัวสายพันธุ์นาหลากหลายพี่น้องเนาะสายขุนเยอะแยะพี่น้องมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามเฮาสิอาสาพาพี่พาน้องออกสำรวจออก เปิดราคาเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตราคาให้พ่อพี่น้องรับชมกันพี่น้อง
พุ่นเด้อพุ่นพุ่นค่ายมวยพุ่นเด้อ
พี่น้องมาเบิงแม่สาวหน่อยสามตัวพี่น้องเนาะงามๆพี่น้องเนาะ
พอวุฒ เข้ากล้องให้เราเนี่ย
<laughs> แม่สาวหน่อยสวยๆพี่น้องเนาะ อ่าสามแม่สาวหน่อยงามๆต้นโตเบิ่งพี่น้องอันนี้แม่แรกแม่แรกเปิดจังได๋ฮึ
เจ้าบาทเอาเอาเจนี่
<laughs>
แปดพันหา
เออ
เฮ้ย แปดพันห้าร้อยพี่น้องแปดพันห้าร้อยโอ้หนึ่งอ่ะแปดพันห้าร้อย
ตัวนั้นตัว ตัวละหมื่นสามพันห้าครับ
ตัวสองตัวนั่นเท่ากันเนาะ
ครับครับครับเศร้าเจ็ด
ตัวละหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสองหมื่นเจ็ดพันสองตัวเด้พี่น้องเพิ่นเป็นคู่นี่สอง
คู่นั่นเศร้า
หมื่นเจ็ดพันเพิ่นว่าพี่น้องเนาะมีตัวตรงงามสายพันธุ์หน้าเพิ่นพี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยเขาแต่งให้เรียบร้อยตัวนี้พี่น้องตัวนั้นบ่แต่งเบิ่งต้นโตสีสัน ท้ายสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกทั้งสองตัวพี่น้องงามทั้งสองตัว สวยตัวหนึ่งหันหน้าตัวหนึ่งหันหลังตัวละสิบสามห้าร้อยสองเจ็ดเนาะ
ครับครับสองเจ็ด
คู่นี้สองเจ็ดพี่น้องเนาะงามพี่น้องงามอีหลีได้สายพันธุ์หน้าเพิ่นพี่น้องนะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมตัวอ่ะลูกพ่อดังเนาะพี่น้องเนาะลูกพ่อหลอดแน่นอนอ่าเบิ่งทางนี่พี่น้องเนาะงามทั้งสองตัวสีสันเข้มตัวนี้แปดพันห้าร้อย
แปดพันห้าร้อยครับ
แปดพันห้าร้อยแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องเนาะสามแม่สาวงามๆอ่ะเพิ่นเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะเอา <laughs> อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
เก้าห้าหนึ่งศูนย์
เก้าห้าหนึ่งศูนย์พี่น้องราคางัวเป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะ
ห้อยอูดห้อยอูดพลทอง
สองแม่สาวน้อย ห้อยอุพลทองเนาะ
อูดอูด
อุดอุดพลทองเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นว่าอ่าเพิ่นเอามานี่ราคานี่ถือว่า
ต่อได้จังน้อยครับ
ต่อได้นิดนึงเพิ่นว่าเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นอีหลีทั้งสามตัวพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมสามแม่สาวเปิดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มงามของเพิ่นทุกตัวเลยพี่น้องเนาะโดยเฉพาะสองตัวนี่พี่น้องเนาะตัวละสิบสามห้าร้อยงามของเพิ่น อ่ะย่างต่อพี่น้อง พอซักได้มาจากตัวบ่นี่ ได้มาหลายอยู่บ่ นี่บ่ แม่แยกลูกมาเนาะสีทองโอ้นั่นลูกมันซาโลเล แยกเนาะพอซักเนาะ
ที่ไทยแม่พี่
โอ้นี่แม่แม่ลูกลูกผู้เนาะเปิดจังไดแม่ลูกลูกผู้คมนี่
เก้าสอง
เศร้าสองเนาะสองหมื่นสองพันแม่ลูกลูกชายพี่น้องกำลังกินนมอยู่แม่บักใหญ่โค้งสร้างเพิ่นบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะลูกชายเพิ่นลูกเถิกงามๆพี่น้อง ท้ายสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกได้พี่น้องเนี่ยลูกกำลังกินนมอยู่ สองหมื่นสองพันเพิ่นว่างัวแม่พันธุ์อ้าว ได้ลูกประมาณลูกสองเนาะพอสักเนาะ ลูกสองพี่น้องเนาะลูกสองกำลังกินนมอยู่พี่น้องนี่ สองหมื่นสองพันงัวเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยงลูกชายงามใจลูกเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้อง ลูกชายเพิ่นได้ประมาณสองเดือนเนี่ยแหละพี่น้องเนาะประมาณสองเดือนบืนใส่สองเดือนเนี่ยพี่น้องเนาะสองสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ บักซาโลเล่เท่าไหร่ซาโลเล่
หมื่นเจ็ด
โอ้สิบเจ็ดซาโลเล่งามงามตันตันพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันซาโลเล่เพิ่นนี่แม่เพิ่นพี่น้องจ่ายลูกงามครับซาโลเล่ใส่ซาโลเล่ไว้งามครับแม่เพิ่นถือว่าตีเป็นงัวสายโค้งเนาะจักบาท หมื่นเท่าไหร่
คู่นี้คู่นี้สามหมื่นสอง
โอ้สามสิบสองคู่นี่สามสิบสอง สิบเจ็ด สิบห้าถ้าเหลืออยู่พี่น้องถ้าแยกแต่ว่าตีใจแล้วสามสิบสองเพิ่นตีใจเนาะพี่น้องเนาะ
ต่อได้
อ่ะต่อรองได้อ้าวมาขออนุญาตพ่อศักดิ์
ศูนย์ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
เจ็ดสองศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสองศูนย์หนึ่งพ่อศักดิ์น้องต่อเพิ่นได้มาสองโคมแต่ว่าโคมนี่สามสิบสองอีกโคมหนึ่งยี่สิบสองแต่ว่าตัวนี้แยกได้สิบห้า สิบเจ็ดแยกได้แต่ว่าตัวนี้บ่ทันแยกพี่น้องโคมนี่บ่ทันแยกสองสองเพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเบอร์นี้เอาไปเลี้ยงตัวนี้สายเลี้ยงโดยตรงเนาะพ่อศักดิ์เนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม สองสองเด้อเพิ่นว่าเปิดไว้พี่น้องแม่ลูกลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะสองหมื่นสองพันงามของเพิ่นอยู่ ขออนุญาตลูก เปิดจังไดโคมนี่ครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยแม่ลูกแรกอยู่เนาะ
แม่นครับลูกแรก
แม่บักใหญ่ลูกแรกพี่น้องแม่ใหญ่อีหลีเด้พี่น้องคุณแม่บักใหญ่สูงเถอะเลย ร้อยห้าสิบห้าบวกได้พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามๆลูกสาวแดงจึงครึงเป็นตาไปต่อยอดพี่น้องลูกสาวเพิ่นตาไปเลี้ยง
สำหรับ
งามนะแม่นี่พี่น้องลูกแรกสดๆอยู่อ่ะ
เต่า ของวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนัดแรกของ
มาเบิ่งคักๆเบิ่งลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นใหญ่แหละที่พี่น้องได้ประมาณ
ครึ่งปีนะครับ
ลูกสาวน่าจะหกเดือนได้เนาะ
ครึ่งปีสองห้าหกแปดเป็นนัดแรก
น่าจะหกเดือนได้พี่น้องเนาะหกเดือนลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่บักใหญ่ลูกสาวแรกพร้อมจะผสมแล้วพี่น้อง
สลดตาลงเด้อพี่น้อง
พร้อมผสมแล้วเอาไปต่อยอดได้เลย
มีรถเป่าอยู่สองคันสามคัน
สามสิบห้า
เป็นรถของ
หรือเท่าไหร่
สามอันสองหมื่นแปดห้าร้อย
ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณท่านใด
คือให้เป็นไร
ขอความกรุณามาเลื่อนเลยนะครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อผมบอกผิดเหมือนกันสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้จักน้อยเพิ่นว่าแต่ว่าลูกสาวเพิ่นเป็นตาเลี้ยงแล้วล่ะพี่น้องเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นครับ
ตาลงครับตาลง เฝ้าลงเฝ้าเคลื่อนออกนะครับอยาแต่ทาสำหรับรถเป่า
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่งหก
สองหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งสามหก
หนึ่งหนึ่งสามหกเพิ่นมาจากไส
มาแต่พนมไพรนี่ครับ
หากได้ยินแล้วมานะครับ
พนมไพรร้อยเอ็ดพี่น้องงามของเพิ่นพี่น้องงัวงาม
มาเป็นการด่วน
นี่ แม่ลูกสองแปดห้าเพิ่นว่าสองหมื่นแปดพันห้าร้อยแม่บักใหญ่พี่น้องแม่สีนวลแต่ว่าลูกสาวงามแล้วพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเมื่อนี้ เพื่อนที่เฮากะ กระชับเข้ามาอีกนิดนึง
เอา
อาจจะบ่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควรนะครับ
โอ้งัวหอยมากพี่น้องเนาะ
จังใดก็สุคนสุดูแลกัน
ห้อยอ๋องได้จังได้มาบ่นี้ครับสวัสดีครับได้สายเนื้อมา
อ๋อสวัสดีครับผม ใส่เนื้อมาสองตัวครับ
สองตัว สองตัวพี่น้อง
จะให้สุขสุขใจกันนะครับเมื่อ
ห้อยอ๋องเพิ่นได้มาสายเนื้อสายต่อยอดสายกำไรเปิดไล่อะไรจังไดห้อยอ๋อง
ทีมงานของเขาก็ทุกคนก็
ไล่ละหมื่นเจ็ดพันหาครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยมาคือตันได้เฮ้ยพี่น้องตันครับที่พี่น้องของหอยอ๋องตนป้าดตัน
เต็มที่อยู่แล้วนะครับ จังใดก็ขอขอบคุณมาก
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยตันครับพี่น้องตันจือลือเลยบักปูน้อย นี่สายเนื้อสายขุนสายต่อยอด
ค่าต่อรองได้ครับ
ตันครับเนาะ
ครับผม
สิบเจ็ดห้าร้อยต้นนั้นคือกันเนาะต้นนั้นใหญ่ใหญ่ขึ้นมาเลยต้นนั้นพี่น้องตันขนาดเลยต้นนี้อายุได้
ได้อยู่ได้ยาวครับตัวนี้
เนื้อได้โอ้สิบเจ็ดห้าร้อยของหอยอองพ่อของหัวงามเพิ่นเอาขออนุญาตพ่อหอยออง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
สองสองสี่ครับ
สองสองสี่
และหาก
เบอร์นี่อยากขายงัวอยู่บ้านอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็โทรมาได้พี่น้องเนาะเพิ่นสิไปเบิ่งให้อยู่คอกอยู่ฟาร์มราคายุติธรรมเนาะหอยอองเนาะ
ท่านเลื่อนออกจากท่าแล้วนะครับ ถ้าจะออกไปก็จะเป็นการสวนทางขอความกรุณาให้เดินในนะครับพี่น้อง
เอาขอบคุณหลายๆให้หมานเด้อมันหมานครับผม
รถเป่าๆเดินในได้นะครับ
ย่างมา หาหอยอองพี่น้องเนาะ
สถานที่จอดรถข้างในเยอะแยะ
โอ้สายอย่างนอนนี่ของเพิ่นเนาะสายงัวสายอย่างมางามเถอะพี่น้องเดี๋ยวมาขออนุญาตเพิ่นสายเนื้อกัด กัดหรือบีบนอนนี่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตลูก <laughs> มานำกันบ่ครับ
มามกันครับ
ขออนุญาตครับผมบีบหรือกัดเห็นตัวนี้ฮึ กัดเนาะกัดแม่พันธุ์กัดพี่น้องบักใหญ่เลยอันนี้แม่แม่สาวอยู่บ่ฮึ หรือ
แม่สาวบอ
แม่แม่สาวหรือแม่แยกลูก อู้อู้อู้ โอ้ มันเตะหรือมันจังได โอ้ยเดี๋ยว
แม่สาวนั่นล่ะ
แม่สาวเนาะลูกเนาะเป็นแม่สาวกัดงามๆพี่น้องเนาะกัดดำจือเลยพี่น้องเนาะ อุ้ยงามครับพี่น้องตัวนี้พูดนะ แม่กัด อุ้ยงาม สูงอยู่ยาวอาลาดเด้พี่น้องสายเหนือเพิ่นยาวอาลาดตนโตเพิ่นพี่น้องสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกได้กัดแม่พันธุ์กัดแม่สาวอยู่พี่น้องเพิ่นว่านี่กัดอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ เพิ่นกำลังต่อรอง <laughs> เวียดกำลังมาสนใจเพิ่นอ่ะกำลังมาสนใจเขาอยากได้เท่าไหร่ฮึ
ได้สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าพันแม่พันธุ์สายกัดพี่น้องเนาะสายเนื้อเวียดเพิ่นกำลังเบิงอยู่พี่น้องเนาะอ้าวอีกแม่นึงเหรอครับ
แม่นี่ หกพันครับ
หนึ่งหมื่นหกพันตัวนี้หนึ่งหมื่นหกพันพี่น้องสาย ขุนสายโครงพี่น้องอ้าวเวียดมาเบิงอีกแล้ว อ่ะ
ไอ้แม่น้องโม เอาเสียวจักบาทเนี่ยเสียวจักบาท
อ่าเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่มันงัวงามพี่น้องงัวเพิ่นกำลังงามๆอ่าตัวนี้สิบหกเด้อพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นหกพันตัวนี้สามหมื่นห้าพันพี่น้องเนาะ อืม <laughs> เพิ่นกำลังต่อรอง อ่ะเบิ่งเพิ่นโลต่อรอง อ่ะกำลังได้กัน <laughs> เพิ่นให้เท่าใดแล้ว
ลางบ่ได้ฟังเพิ่น
เวียดเวียดกำลังให้เวียดกำลังให้อยู่พี่น้องเนาะเวียดสนใจ ดาวเด่นในสนามเด้อมื้อนี้มันตัวใหญ่เนาะลูกเนาะตัวใหญ่มันงามสายกัดพร้อมสายเนื้อพร้อมพี่น้องตัวหนึ่งสิบหก ห้าร้อยเนาะตัวหนึ่งสามสิบห้าเนาะอ่ะ มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อนขออนุญาต
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสี่สอง
สามสี่สอง
สี่สี่สามหก
สี่สี่สามหกพี่น้องเพิ่นมาจากไส
มาแต่พลทองครับ
โพนทองร้อยเอ็ดพี่น้องได้งัวกัดงามๆมาฝากพี่ต่อน้องคันอยากได้เอาไปต่อยอดไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สบายเลยตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สามสิบห้าอันเวียดเพิ่นให้เท่าใดแล้ว <laughs> เวียดกำลังสิให้เออเพิ่นสนใจเด้เพิ่นกำลังสิเอาอยู่อันนี้สิบหกห้าร้อยพี่น้องโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เอาขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อมันมาเด้อขอบคุณหลายๆ อ่ะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมาหาหอยมาหอยมาคือได้มาหลายแท้มื้อนี้เนาะ งัวหลายพี่น้องมื้อนี้คนก็หลายพี่น้องเบิ่งคนหลายหลายงัวก็หลายพี่น้องเนาะบรรยากาศคึกคักในมือเวียดเข้ามาพี่น้องเนาะเวียดเข้ามามาหาหอยต่อสวัสดีหอยต่อพ่อไปใส่ละลูก
กำลังเข้ามา
โอ้กำลังมาพ่อกำลังมาอยู่เสียงรถเพิ่นเป็นอย่างมือหันคือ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 งัวบ่อันใดแม่สาวมาเนาะแม่สาวตัวนี้เปิดจังไดหอยต่อ
อันตัวนี้สี่พันห้า
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ป้าดยาวอาลาดพี่น้องหนังหนาเด้ตัวนี้เป็นตะไปเลี้ยงพี่น้องเป็นแม่สาวน้ำไต้ดีพี่น้องเนาะยาวอาลาดหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยตัวนี้พี่น้องเนาะตัวนี้นี่ผ่านศึกเสือเหนือไต่มาแล้วเท่าไหร่
หมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นก็ห้าร้อยป้าดใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นอ่าผ่านศึกมาแล้วอันนี้บ่เป็นอีกเพิ่นว่าบ่มีเป็นอีกมันผ่านมาแล้วหนึ่งหมื่นก็ห้าร้อยตัวนั่นล่ะถัดไป
เป็นงัวเนื้อหมื่นสี่พันครับ
อ่ะผู้ซะบ่หรือแม่
หางมันขาดนะครับ
โอ้มันตีเป็นงัวเนื้อเนาะแต่ว่าโตดีเด้พี่น้องโตดีดีหมื่นกับเท่าไหร่ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันตันดีเป็นแม่อยู่เนาะตัวเป็นตัวแม่จะว่าตีเป็นงัวเนื้อพี่น้องเนาะตัวแม่หนึ่งแต่ว่าแม่นี่เป็นงัวเลี้ยงได้เลยพี่น้องตัวนี้งามตัวนี้สิบสี่ห้าร้อยบ่สิบสี่ห้าร้อยหนึ่งหมื่นห้าร้อยราคาสิบสี่เพิ่นเปิดไว้สามแม่สาวโคมนี่ล่ะลูก
อันสองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพันอันแม่ลูกแม่เนาะลูกแม่ที่พี่น้องนี่ลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่นหนาหนาจนจนพี่น้องงามแดงจึงครึ่งได้อันนี้แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นลูกประมาณลูกสองแม่เพิ่นทายสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกพี่น้องแต่ว่าลูกสาวงามเลยพี่น้องสองหมื่นสองพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเนี่ยลูกสาวงามของหอยมากเพิ่นหอยต่อเพิ่นอ่ะพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองนี่ตัวนี้งามพี่น้องสิบสี่ห้าร้อยสายเหลี่ยงเพิ่นพี่น้องเนาะสายเหลี่ยงเพิ่นงามๆของหอยต่อสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกได้พี่น้องแม่สาวตัวนี้ยาวอาลาดแต่ว่าสีบ่แดงจัดจ้านละแต่ว่าก็สีดีสีใส่ได้สีเสมอกันตัวนั้นอ่าเป็นงัวที่ผ่านศึกเสือเหนือไต่มาเป็นงัวที่เป็นโรคมาแล้วแต่ว่าหายมาแล้วพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าร้อยแต่ตัวนั้นสายเหนือเพิ่นตีไปสิบสี่แม่ลูกยี่สิบสองเนาะหอยต่อเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยต่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้าหอยต่อจากลุ่มภูพี่น้องเพิ่นใดมาเดี๋ยวจึงถ้าหอยมากเพิ่นเพิ่นกำลังเอามาอีกว่าซั่นเพิ่นว่าชุดนี้ใหญ่ๆเพิ่นหาโตงามๆอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้มันมาเด้อหอยต่อเด้อขอบคุณหลายๆครับผมมาเบิ่งทางงัวงามเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะงัวงามงัวใหญ่เพิ่นทางพี่อ่ะคนหลายงัวหลายพี่น้องเนาะรถก็เข้ามาหลายเวียดเข้ามาหลายพี่น้องมื้อนี้โดยเฉพาะสายเหนือเวียดเข้ามานี่หลายแฮงพี่น้องมื้อนี้เวียดกำลังเข้ามา <laughs> เดี๋ยวถ่าเนาะพี่น้องเนาะถ่ารอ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 เพราะว่างัวหลายคนหลายรถหลายต้องถ่าจักหน่อยพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวบ้านเฮาป๊าดงัวบ้านเฮาพี่น้องเนาะงัวไทยขี่เฮาหลายครับพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ขายดีเพิ่นว่าขายดีพี่น้องเนาะอ่ะขายดีขายดี อุ้ย เฮ้ย สวัสดีครับห้อยหนวด
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกลูกผูเนาะ
ลูกผู้
แม่ลูกลูกผูลูกประมาณลูกสองเนาะ
ลูกสามลูกสองลูกสามสามนะครับ
ลูกสามเนาะ โอ้นี่ลูกผูเพิ่นพี่น้องแม่โค้งสร้างดีแต่ว่าลูกกินนมอยู่เนาะลูกกินนมอยู่เลยโค้งจังหน่อยเปิดจังไดคมนี่
เปิดว่า หมื่นห้าพันห้า
สองตัวน่ะ
สองตัวหมื่นห้าพันห้า
โอ้ยพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสองตัวเพิ่นว่าพี่น้องป้าดสองตัวเด้พี่น้องนี่แม่เพิ่นอยากโค้งแหน่จังหน่อยเพราะว่านั่นลูกชายเพิ่นดูดนมพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสองตัวพี่น้อง สองตัวเด้พี่น้องเนาะนี่ลูกชายเพิ่น อ่าของห้อยหนวดเพิ่นพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ไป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  อ่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้รถมันไปก่อนพี่น้องเนาะรถมันไปก่อนรถมันไปก่อน อุ้ยรถบักปูใหญ่กำลังเข้ามา ปาด
นี่ถ่ายเลยพ่องัว
อ้วนพองัวเลือดลอย
เลือดร้อย
<laughs> เพิ่นเปิดเท่าไหร่ล่ะถามเพิ่นล่ะบ่
อ๋อเปิดอยู่แปดพันห้า
โอ้โห เปิดเอาเองเลยอ่ะห้อยหนวดมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
เบอร์โทร ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
สองสี่สาม
สองสี่สาม
เก้าสองสาม
เก้าสองสามห้อยหนวดเพิ่นได้แม่ลูกลูกชายมา
ลูกแดงสีแดง
ยี่อ่ะสิบห้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองตัวหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องบ่น่าเชื่อถือตัวละบ่พอหมื่น <laughs> โอเคเลยมันมาได้อห้อยหนวดเด้อขอบคุณหลายๆครับผม
แม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ครับผม รถก็หลายรถหลายแห้ง อันนี้แม่ลูกบ่ครับโอ้แม่ลูกเปิดจังได๋เหรอ สองหมื่นซื่อๆเพิ่นว่าแม่ลูกลูกผู้พี่น้องโอ้แต่ว่าลูกเพิ่นตันพี่น้องเนาะสองหมื่นบาทลูกตันขนาดเลยพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งถ่ายลูกเพิ่นแม่โค้งสร้างบักใหญ่พี่น้องเนาะแม่เพิ่นสีออกนวลๆแม่เพิ่นสีเม็ดข้าวเปลือกเหนียวแต่ว่าลูกชายเบิ่งดากเพิ่นพี่น้องก้นเพิ่นตันขนาดเลยลูกชายเพิ่น ลูกเพิ่นประมาณ หกเดือนได้บ่ประมาณเนาะ อ่ะประมาณห้าหกเดือนเพิ่นว่าแต่ว่าแม่นี่บ่ทันได้ใส่ไว้บ่ฮือ
บ่ครับ
บ่ทันใส่ไว้เนาะเอาไปผสมเอาแต่ว่าลูกชายนี่แน่นอนล่ะพี่น้องเนาะเพิ่นจ่ายลูกสุดยอดล่ะพี่น้องเนาะอ่ะสองหมื่นเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
เก้าศูนย์สี่เจ็ด
เก้าศูนย์สี่เจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงต่อแม่ลูกลูกผู้สองหมื่นต่อรองเอาพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับก็ เรียนไปยังลูกค้าทุกท่านนะครับ หากมีการ
โอ้งัวหลายพี่น้องเนาะ <coughs> งัวหลายคนหลายพี่น้องเนาะ
ขายงัวขายควายของท่านแล้ว ให้มาออกใบสำคัญการซื้อขายนะครับ
รถหลายพี่น้องเนาะรถหลายคนหลายงัวหลาย
ตัวละยี่สิบบาทเท่าเดิมนะครับค่าธรรมเนียมการออกใบสำคัญการซื้อขาย
ขอเวลาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะหลายเด้อพี่น้องเนาะ คุณหลายแห้งหลายแห้งพี่น้องเนาะ
ให้ทุกท่านที่มีการขายมาออกทุกๆตัวนะครับ
<laughs> มันย่านหยังเนาะบัดมันย่านหยังเนาะ
และก็ขอความร่วมมือไปยังนายห้างหรือผู้ซื้อ
อ่ะ งัวก็ตื่นพี่น้องเนาะงัวตื่นงัวหลาย
หากสินค้า
ย่างยากเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวใดไม่มีใบสำคัญการซื้อขายขอความกรุณานายห้าง หรือผู้ซื้อทุกท่านนะครับ งด จ่ายเงินค่าสินค้าทุกกรณีนะครับ ทั้งนี้ หากไม่มีใบสำคัญการซื้อขาย แอบขายกัน ทางตลาดจะไม่รับรู้ทุกกรณีนะครับ จึงเรียนมาให้ลูกค้าทุกท่านทราบ และปฏิบัตินะครับ
ผมไปบ่ได้พี่น้อง <laughs> ย่างบ่ได้เดี๋ยวถ่ายจังหวะเนาะพี่น้องเนาะถ่ายจังหวะเอามาทางพี่อ่ะมาทางพี่พี่น้องเนาะ แม่สาวน้อยของหอยแอดโอ้ย โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
หอยแอดเหลือจักโต
เรื่องหาครับ
ห้าโต
ครับ
นี่แม่สาวคืองามแต่จักบาท
สาวน้อยครับ
แม่สาวเฮานี่
ว่าอยากได้หมื่นนี่ล่ะ
หมื่นหนึ่งเนาะหมื่นหนึ่งแม่สาวเป็นตะเลียงพี่น้องเนาะสีเสมอกันสีดีดีสีแดงจื้อคือเชื่องเชื่องหูหูเพิ่นว่าพี่น้องแม่สาวน้อยงามหมื่นเดียวเพิ่นต่อให้ให้ต่อรองเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเนาะ
หูหูครับ มันยอมแล้วครับช่วงนี้
แม่สาวน้อยยอมแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ห้อยแอดยอมแล้วใส่อีกซุ่มหนึ่ง โอ้สายเนื้อบ่นี่ซุ่มนี่สายเนื้อ โอ้นั่นแม่นั่นจักบาทแม่โค้ง
หมื่นสามพันห้า
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
คู่นี่หมื่นสามพันห้า
โอ้นี่หนึ่งนี่
บอลตัวนี้
โอ้นั่นนั่นนั่นแม่นั่นก็แม่นั่น
ครับ
คู่เดียวนั่นบ่
ครับ
หมื่น
ตัวละหมื่นสามพันห้า
โอ้ตัวละหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อตัวนี้พี่น้องตัวละหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยอ้าวบ่ฮู้ว่าเห็นบ่พี่น้องเนาะอ่าฮู้เห็นบ่พี่น้องมันย้อนแสงอ่านี่ตัวนี้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยก็แม่นี่พี่น้องแม่นี่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อพี่น้องย้อนแสงนิดนึงขอโทษขออภัยพี่น้องนี่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเอ้า ตัวนี้ก็แม่สาวตัวนี้
แม่สาว
แม่สาวคือกันนี่พี่น้องนี่ความผสมเลยพี่น้องหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนี่ป้าราคางัวหอยแอดพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ตัวนี้จังแยกลูกมาเนาะหรือสาวคือกัน สาวคือกันนี่พี่น้องตัวนี้สาวคือกันพี่น้องตัวนี้ก็สาวเหมือนกันหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแม่สาวคือกันพี่น้องโอ้ยเป็นตาซื้อเลี้ยงตันตันละบาทนี่นี่แม่นบ่
อันนี้แม่ลูก
โอ้แม่ลูก เปิดจังได
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันสองตัวลูกไส้งามงามพี่น้องเบิ่งแม่ใจลูกสองหมื่นห้าพันของหอยแอดได้มาชุดนี่สุดยอดเลย บักผู้น้อยแม่นอยู่บ่
ผู้น้อยกับแม่นครับ
เท่าใดบาทนี่
เจ็ดพันห้าครับ
พี่น้องราคางัวเจ็ดพันห้า วันนี้พอแอดมาคืนกำไรให้ผู้เลี้ยง <laughs> ราคาถูกๆโอ้ยตีกับหมื่นเดียวพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทร
แม่นอยู่ ยังต่อรองได้อีกอยู่นี่
ยังต่อรองอีกอ่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
หนึ่งสี่แปดศูนย์
หนึ่งสี่แปดศูนย์พ่อแอดบ้านคำเมกพี่น้องเพิ่นได้มาห้าโตมื้อนี้ชุดบักใหญ่ละของเพิ่นหมื่นเดียวต่อรองเอาสองโตนั่นสองหมื่นห้าตัวเดียวนั่นจักพันก่อนเจ็ดพันห้าตัวนี้ตัวละสิบสามห้าร้อยพี่น้องเนาะสองตัวสายเลี่ยงเอาไปต่อยอดได้เลยพี่น้องเนาะ
สองหมื่นห้า เจ็ดพันห้า ได้ฮอดลูกสาวมานำครับ
ใช่ก่อน
นี่ครับ
โอ้ลูกสาวลูกสาว ลูกสาวงามเหมือนว่าอ้าวพ่อแอดหันด้านหลังให้โอเคอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแอดเด้อขอบคุณหลายๆมันๆครับผม <laughs> อันมาเบิงไอ้เรื่องบาดนี้ไอ้เรื่องได้แม่ลูกบักใหญ่มาพี่น้องเนาะ
เขาจะเบอร์
<laughs>
มันเป็นหยังผู้อื่นโทรติดบ่
เสียงบ่เขา
เออ
บ่ติดแต่ลูก
เดี๋ยวพ่อว่าบ่ลูก
โอ้แล้วตั้งเกียร์จะออกก็ซื้อ
เนาะโอ้ยเรามาเคลียร์ลูกเคลียร์เต้าออก โทรเบิ่งใหม่
ไอ้เรื่องเปิดจักดะจักบาทนี่โคมนี่
ของไผบ่
แม่ลูกข้างๆเด้อ
ครับ
หมื่นแปด
สิบแปดสองตัว ลูกชายหรือลูกสาวฮึ ลูกสาวบ่
ลูกไส้
โอ้ลูกชายสิบแปดสองตัวเด้พี่น้องของไอ้เรื่องจากบ้านคำเมฆเพิ่นพี่น้องเนาะ
เอาโทรติดอยู่แต่ว่าบ่ขึ้น
อืมพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นโตบักใหญ่ถ่ายสูงร้อยห้าสิบห้าบวกสิบแปดเพิ่นเปิดไว้หนึ่งหมื่นแปดพันเด้พี่น้องนี่มาเบิ่งทางพี่น้องมึงหันมันย้อนแสงนะ แม่โค้งบักใหญ่พี่น้องเนาะแม่โค้งบักใหญ่เบิ่งอ่ามึงหันมันย้อนแสงผมถ่ายทำทางนี้ให้เบิ่งพี่น้อง แม่ใหญ่ลูกชายอ่าประมาณห้าหกเดือนลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดราคาเป็นตาเอาไปต่อยอดพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นแปดพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหนึ่งหมื่นแปดพันได้สองตัวพี่น้องสองตัว แม่บักใหญ่ลูกชาย ประมาณห้าหกเดือนประมาณนั้นพี่น้องเนาะ หนึ่งหมื่นแปดพันพี่น้องสองตัวตัวนี้ถ้าเต็มมากนี่ตัวบ่หน่อยนี่พี่น้องเพราะว่าโครงสร้างเพิ่นดีสูงร้อยห้าสิบห้าบวกเพิ่นได้นี่บักใหญ่เลยพี่น้องเนาะ สายหูบ่หูผู้ใดพี่น้องตอนนี้เขาได้โคมเดียวไปเรื่อง โคมเดียวโอเค มาขออนุญาตเบอร์โทรไอ้เรื่อง ศูนย์แปดสี่
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
หกหกศูนย์สอง
หกหกศูนย์สองพี่น้องแม่ลูกลูกชาย อ่าประมาณสี่หาเดือนห้าหกเดือนสิบแปดมันเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรมันฝากไว้พี่น้องเนาะอ่ะแม่บักใหญ่ละพี่น้องเนาะโครงสร้างใหญ่ๆ อ่ะ มันหมานเด้อเรื่องเด้อมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ อุ้ยแม่ แม่พันธุ์สายหูบักใหญ่พี่น้องบ่ฮู้ว่าผู้ใดเพิ่นปลูกไว้พี่น้องให้ผมถ่ายทำให้เบิ่ง แม่สวยเลยพี่น้องแม่พันธุ์สายหูสายโค้งสร้างสายใหญ่แหละพี่น้องหูยสูงอยู่ร้อยหกสิบบวกได้เพิ่นว่าพูดอ่ะใหญ่อีหลีพี่น้องบักใหญ่เลยบ่ฮู้เจ้าของเพิ่นพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยอ่ะ ย่างมาทางพี่พี่น้องเนาะ สวัสดีครับมื้อนี้ได้มาจากโตครับผม
มื้อนี้ได้มาห้าขายสองครับยังสาม
โอ้
สาม
สามแม่นี่บ่ โอ้บักเถิกบักเถิกเบิดจังไดบักเถิกนี่
เรื่องนี้เปิดไปสามพันครับหมื่น
หนึ่งหมื่นสามพันบักเถิกนี่พี่น้องบักตัวผู้อ๋อหมื่นสามพันเบิดอุ้ยซุ่มนี่มีแต่มันงามๆพี่น้องเบิ่งกระบาลเบิ่งพี่น้องเนาะนี่
แม่นครับ
หนึ่งหมื่นสามพันเบิดเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้โอ้ตันขนาดเพิ่นได้ง่วงงามมากพี่น้องเนาะมีตัวงามอันนี้แต่งเขาใหม่ๆอยู่อันนี้ลูกชายช็อกโกแลต
ครับ
เจ้าช็อกโกแลตอันนั้นลูกยังก่อน
หกแปด
หกแปดเจ้ากาเลตห้วยเพิ่นหัวตาแตงเขาพี่น้องออกจากฟาร์มมาใหม่ๆเลยพี่น้องเนาะตัวละสิบสามห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้โอ้รอๆทั้งสองตัวพี่น้องตัวนี้กระบาดใหญ่เลยเจ้าช็อกโกแลตเนาะตัวนี้เนาะลูกชายเจ้าช็อกโกแลตเบิ้งคักๆพี่น้องนะตันดีเนื้อหนังดีบ่ต้องห่วงสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องนั่นตัวนั้นเจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปดเพิ่นน่ะสิบสามห้าร้อยตัวนี้ราคาเท่ากันบ่
แม่นครับ
โอ้ราคาเท่ากันคือกันตัวใหญ่ๆพี่น้องเนาะเพิ่นได้มาสาม อ้าวมันมาดูดอีหยังล่ะนั่นเฮ้ยมันมาดูดอีหยัง
แล่นไฟใหม่คอกมันบ่ออกคอก
โอ้มันดูดอีหยังเลยพี่น้องนั่น
ไอ้กับน้องออก
โอ้น้องเพิ่นซะบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ยพี่น้องมาเบิ่ง เปิดจังไดล่ะอีน้องนี่
พี่น้องเพิ่นขายเพิ่นแล้วครับ
โอ้เท่าไหร่สองหมื่นสอง
สองแสนห้า
สองแสนห้าโอ้สองพันห้าร้อยไปดูด โอ้ยงูว่าลูกเพิ่นลูกไอ้ไอ้เอ้ามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นว่านี่
ครับศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
หกเจ็ดสองเจ็ด
หกเจ็ดสองเจ็ดพี่น้องโอ้ยเบิ่งนั่นเพิ่นขายไป สองพันห้าร้อย พี่น้องกำลังมัน <laughs> หาอายเพิ่นหักอายเพิ่นอ่ะมันมาได้ครับผมขอบคุณหลายๆตัวละสิบสามห้าร้อยงามพี่น้องสองตัวนึงงามงามสายพัฒนาเพิ่นเขาแต่งให้ใหม่ๆอยู่พี่น้องเนาะกำลังแต่งให้อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวมื้อนี้คึกคักได้ขายกันดี ปาดเบิ่งงัวตัวนี้ โอ้ย งัวไทยจีเฮาไทยจีเฮาเปิดจักบาทนึงครับตัวนี้ เปิดจักบาทนึง เจ็ดพันห้าร้อยพี่น้องแม่ตัวนี้พี่น้องเนาะ แม่แยกลูกมาเด้พี่น้องเป็นไทยบ้านเฮาเป็นไทยจี งัวบ่พอหมื่นพี่น้อง เจ็ดพันห้าร้อย เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะตัวนี้ โอ้ยนี่นี่เบิ่งพี่น้อง ไทยจีบ้านเฮา นะ เจ็ดพันห้าร้อย เพิ่นเปิดไว้พี่น้องงัวตัวนี้ เพิ่นมีเบอร์โทรบ่สะดวกบ่ครับผมบ่มีเนาะเพิ่นบ่สะดวกเบอร์โทรพี่น้องแต่ว่าราคาเปิดไว้ เจ็ดพันห้าร้อย เป็นตาซื้อเป็นงัวไทยบ้านเฮาพี่น้องเนาะ อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอ่ะ มึงหันนี่เข้าไปอยู่ในวง <laughs> งัวหลายเพิ่งออกมาได้พี่น้องเนาะอ่ะพายางเลาะไปอีกข้างหนึ่งนะพี่น้องอีกโซนหนึ่งอุ้ยแน่นพี่น้องเนาะแน่นแห้งสายวัวแน่นอ่ะแน่นมากเลยพี่น้องเนาะคนมาซื้อมาขายหลายเบิ่งที่พี่น้องเนาะคนมาซื้อพี่น้อง ราคาจะเป็นยังไงคอยชมอีกเนาะคอยติดตามนะพี่น้องเนาะ ยางตรงระวังพี่น้องเพราะว่างัวมันหลายพี่น้องเนาะซาโลเล่นี่ของผู้ใดเนาะซาโลเล่ตันๆพี่น้องเนาะ ตัวนี้ประมาณสองกว่าเลยพี่น้อง สองหมื่น กว่านี่ประมาณโดยประมาณประมาณนั้น อ่ะประมาณ สองหมื่น กว่า เห็นงัวแม่ใหญ่ๆตัวหนึ่งพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นสะดวกบ่แม่บักใหญ่เลยพี่น้องเนาะอ่ะ พาหยังพี่น้องเนาะ โอ้ย <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังมาต่อรองแม่สาวตัวนี้พี่น้องเนาะแม่สาวงามมื้อนี้บางเทื่อเวลาถ่ายทำอาจจะย้อนแสงต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ ย้อนแสงนิดนึงล่ะบางครั้งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปซะก่อน มาถามเปิดเจ้าบาทของเฮาพอ
เปิดหมื่นห้า
หมื่นห้าเนาะเปิดหมื่นห้าขออนุญาตถ่ายทำด้วยครับเด้อ เป็นแม่สาวโครงสร้างดีดีพี่น้องเนาะสูงร้อย สี่สิบห้าบวกความสูงยาวอาลาดต้นโตหน้าตาสวยเลยพี่น้องเนาะเชื่องเชื่องหูเป็นตาไปเลี้ยงผู้ใดสายเลี้ยงนี่สนสนใจได้เลยพี่น้องสายเลี้ยงโดยตรงเลยตัวนี้พี่น้องเนาะเบิ่งต้นโตสูงเลยพี่น้องโครงสร้างดีดีน้ำไตแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะแข้งขาดีเบิดอ่ะ สิบ ห้า ห้าร้อยอยู่บ่
หมื่นหาจริงๆ
หมื่นห้าเนาะหมื่นห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากต่อรองอยากเอาไปเลี้ยงงัวไปตะเลี้ยงอันนี้
ครับ
น่าจะใกล้จะผสมเนาะใกล้จะผสมแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผมอ่ะขออนุญาต
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่เจ็ดห้า
แปดสี่เจ็ดห้า
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปดพี่น้องผู้ใดอยากเอางัวไปเลี้ยงต่อยอดราคาเบาๆต่อรองได้อ้าวไปไปครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผมโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้งามของเพิ่นอยู่ในพี่น้องพูดต้นโตดี บ่น่าเชื่อว่าหมื่นห้าเนาะ บ่น่าเชื่อว่าหมื่นห้า
ครับครับก่อนสองหมื่นกว่านี่บ่ครับ
ใช่ก่อ
ช่วงไหนยาหนึ่งขายสองหมื่นกว่าบ่
พูดแล้วประมาณพูดแล้วบ่ต่ำแล้ว <laughs> อุ้ยมันใหญ่เลยพี่น้องบ่ธรรมดาอุ้ย
โครงสร้างมัน
เนาะโครงสร้างดีอ้าวขอบคุณหลายๆครับผมมันมาน เป็นตาแสบ <laughs> ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมสองแม่สาวเด้เนาะเพิ่นเปิดไว้ตัวละจังไดครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะหนึ่งหมื่นห้าพัน สองแม่สาวสองสีตัวนี้สีออก อ่าเทาเทาโบดตัวนั้นสีออกบักตาลสุกสีมุมๆเขาเอิ้นตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพิ่นเปิดไว้แม่สาวทั้งสองนี่พี่น้องเนาะสองแม่สาวต้นโตดีทั้งเพิ่นทั้งทั้งสองตัวพี่น้องเนาะต้นโตดีสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกได้ทั้งสองตัวนี่ อ่างัวเพิ่นพี่น้องต้นโตดีเบิ่งท้ายอ่ะท้ายงามพี่น้องนี่โบดเต็มพิกัดพี่น้องโบดเต็มพิกัด สิบห้าตัวละสิบห้าตัวนี้ยาวดีต้นโตดีแม่บ้านๆเลยพี่น้องเนาะเป็นงัวบ้านๆเฮาตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพิ่นเปิดไว้ซื้อคู่นี่ก็ สามหมื่นแหละพี่น้องเนาะคู่นี่สามหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะผู้ใดอยากเอางัวไปเลี้ยงเขาคอกเขาฟาร์มคู่นี้น่าสนใจพี่น้องเนาะอ้าว เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม บ่มีเพิ่นมาจากไสฮึ คำเขื่อนแจ้วยโสธรโอ้ราคางัวเป็นตาซื้อของเพิ่นงัวบ้านๆแต่ว่าต้นโตดีนะเป็นตาเอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นแม่ของแม่ขายสายบ้านๆเฮาได้เลย มันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินำกันสวัสดีครับ